หนุ่มเมายาอาละวาดป่วนชุมชนผู้ใหญ่บ้านฟิวส์ขาดชักปืนยิงแฉประวัติเพิ่งออกจากสถานบำบัดไม่ถึงเดือนก็กลับมาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกขู่ระเบิดทำร้ายแม่ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ร้อยตำรวจเอกณัฐธานภูศรีสังรองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านลาดเปิดเผยว่าเมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงบริเวณหน้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลบ้านหาด อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี จึงรายงานพันตำรวจเอกอภิรักษ์เพิ่มชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านลาดรุดไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลมหาชัยเพชรรัตน์ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพจว.เพชรบุรีและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรี ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บชื่อนายนนทวัฒน์สงวนนามสกุลอายุ 25 ปีสภาพถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่เร่งให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี นอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าทะเบียนป้ายแดงของผู้บาดเจ็บสภาพล้มอยู่กลางถนนใกล้กันพบขวดน้ำกระท่อมตะกะอยู่2 ขวด และปลอกกระสุนปืนขนาด 11 มิลลิเมตรตกอยู่บนถนน 6 ปลอกส่วนผู้ก่อเหตุคือนายเฉลิมพล สงวนนามสกุล เป็นผู้ใหญ่บ้านยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายนนทวัฒน์ผู้บาดเจ็บได้ขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญ เขย่าประตูรั้วด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายที่หน้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านจนนายเฉลิมพลหมดความอดทนใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปที่บริเวณหน้าบ้านที่นายนนทวัฒน์จอดรถอยู่จนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ส่วนสาเหตุของความขัดแย้งครั้งนี้คาดว่านายนนทวัฒน์คงจะเกิดความโกรธเคืองนายเฉลิมพลที่ส่งชื่อของตนเข้ารับการบำบัดยาเสพติดอีกทั้งเคยถูกเตือนเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ไปทำร้ายแม่และอาละวาดขอเงินไปซื้อยาเสพติดเพื่อมาเสพ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นและพรบ.อาวุธปืน ก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ด้านนายบรรพต สงวนนามสกุล อายุ 59 ปีตาของนายนนทวัฒน์กล่าวว่าขณะที่ตนนั่งดูฟุตบอลอยู่ในบ้าน ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 100 เมตร ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดออกไปตรวจสอบก็พบว่านายนนทวัฒน์ถูกยิงอยู่หน้าบ้านที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน รถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนน นายบรรพตกล่าวต่อว่าก่อนหน้านี้นายนนทวัฒน์ได้เข้าไปอาละวาดที่ที่ทำการผู้ใหญ่เมื่อช่วงกลางวัน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาระงับเหตุไปครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งนายนนทวัฒน์ได้หลบหนีไป นายบรรพตกล่าวอีกว่ากระทั่งช่วงเย็นนายนนทวัฒน์กลับมาก่อเหตุอาละวาดที่บ้านผู้ใหญ่บ้านอีกรอบจนถูกยิงเข้าที่บริเวณช่วงแขนและขาเจ็บสาหัส โดยนายนนทวัฒน์มีพฤติกรรมพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดเคยเข้ารับการบำบัดแต่ก็ออกมาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีก นายเฉลียว สงวนนามสกุล อายุ 65 ปีพ่อของผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่านายนนทวัฒน์มีพฤติกรรมเมายาอาละวาดชอบถืออาวุธมีดพระ โดยวันนี้ได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายแม่ของตนเองอีกทั้งทำลายข้าวของภายในบ้านขู่ว่าจะระเบิดบ้านของผู้ใหญ่บ้านทำให้คนในหมู่บ้านและครอบครัวเกิดความเอือมระอาและกังวลว่านายนนทวัฒน์จะมาก่อเหตุอีก ทั้งนี้นายนนทวัฒน์มีพฤติกรรมติดยาเสพติดมานานแล้วและเพิ่งออกจากการบำบัดยาเสพติดมาไม่ถึง1 เดือนหลังออกจากสถานบำบัดก็ก่อเหตุอาละวาดทุกวันทั้งภายในบ้านและนอกบ้านจนทำให้ชาวบ้านต่างพากันเอือมระอากันทั้งชุมชน